เมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ก็อยากกราบเรียนว่า เมื่อนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นะครับเข้าซอยเหลือทุกด้านจะสนับสนุนพี่น้องทุกเรื่องทุกเล่า ไม่ว่าเรื่องอาชีพเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษา นะครับเรื่องกีฬาเรื่องส่งเสริมให้พี่น้องมีโครงสร้างพื้นฐาน ให้ดีก็คือถนนหนทางแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเรื่องสุขภาพต้องดีการศึกษาต้องดีมีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนะครับปราศจากยาเสพติดมา สรุปผลงานชุมชนต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบเพราะฉะนั้นหลักการ ของการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือ นะครับร่วมคิด ร่วมทำร่วมตรวจสอบร่วมแก้ไขร่วมรับผลประโยชน์ ร่วมคิดร่วมทำเป็นเรื่องสำคัญผิดพลาดมาร่วมกันแก้ไข นะครับแก้ไขเสร็จเข้าได้โครงการใดสิ่งดีๆมากก็ร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกันได้ผลประโยชน์กันทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอฝากให้พี่น้องได้ พัฒนาหมู่บ้านของเรา ให้เป็นหมู่บ้านที่พัฒนาอย่าง อย่างยืน นะครับพี่น้องขาดเหลืออย่างก็บอกมาที่เขาไปเสริมให้เขาไปเติมให้นะครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งอำเภอกระนวน และ พัฒนาชุมชน นะครับพัฒนาการอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยเทศบาลอบตขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ซอยขอบคุณท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะ ท่านพี่น้องทุกคนนะครับที่มาให้เกียรติมาร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าในวันนี้ก็ขอให้โครงการนะครับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนและเป็นการสรุปผลงานวันนี้จงประสบผลสำเร็จขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญไปให้มีอยู่ดีมีสุขมีอยู่มีกินตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ